ขณะที่ผู้ก่อการร้ายโจมตีโรงเรียน ซิดก็รู้สึกตื่นเต้น แต่เมื่อเห็นว่าพวกนั้นกำลังจะฆ่าโรส เขาก็กระโดดออกไปในฐานะตัวละครประกอบ บทบาทของเขาคือการถูกพวกนั้นสังหารก่อน โรสสงสัยว่าทำไมซิดถึงยอมสละชีวิตเพื่อช่วยเธอ แต่แล้วก็เดาได้ว่าซิดรักเธอ มันอธิบายได้ว่าทำไมซิดถึงมีแรงจูงใจที่จะยืนหยัดต่อไป เมื่อตอนที่เราต่อสู้กัน ผู้ก่อการร้ายจึงย้ายนักเรียนทั้งหมดไปที่หอประชุม ซิดเริ่มกระแทกหัวใจตัวเอง และเมื่อมันเริ่มเต้นอีกครั้ง เขาก็ตื่นขึ้นมา มันเป็นเทคนิคลับที่หยุดหัวใจเป็นเวลา สิบ นาที แต่ยังคงรักษาการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองอยู่ เวทมนต์ยังคงถูกขัดขวาง แต่ซิดสามารถใช้มันได้ถ้าจำกัดให้เหลือเพียงเส้นด้าย เร็กเข้าไปในห้องของเชอรี่โกหกว่ามาจาก Shadow Garden งานของเร็กคือการนำ artifact กลับมา และเมื่อทำเสร็จแล้วเร็กก็ได้รับอนุญาตสร้างความหายนะได้มากเท่าที่ต้องการ จากนั้นเร็กก็เห็น artifact ในมือของเชอรี่ แต่เมื่อเขาโจมตีเธอ เกรนก็หยุดไว้ เร็กประทับใจที่เกรนสามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้เวทมนต์ และเร็กอธิบายว่ามันง่ายเมื่อคู่ต่อสู้อ่อนแอกว่า ขณะที่เกรนและมาโก้ทำให้ผู้ก่อการร้ายยุ่งวุ่นวาย เชอรี่ก็หนีไปซิดสังเกตการเคลื่อนไหวของผู้ก่อการร้าย และค่อนข้างตื่นเต้นกับสถานการณ์ทั้งหมด เขาไม่พอใจที่พวกนั้นทั้งหมดใส่ชุดดำ ซิดตัดสินใจที่จะปรากฏตัวในตอนกลางคืน จึงซุ่มโจมตีพวกนั้นไปจำนวนไม่น้อย เพื่อที่จะทำให้การปรากฏตัวครั้งใหญ่ง่ายขึ้น ซิดสังเกตเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งหนีจนเกือบจะถูกจับได้ และรู้ว่าเธอคือเชอรี่ ซิดจึงจัดการกับผู้ก่อการร้ายไปหลายคนช่วยชีวิตเชอรี่จากการถูกพบตัวเชอรี่สะดุดล้มบนบันได แต่ซิดจับเธอไว้ได้ เขามีเรื่องมากมายที่จะบอกเธอ แต่ก่อนอื่นขอให้เธอถอดรองเท้าแตะที่มีเสียงดังออกไปก่อน ก่อนที่จะไปถึงห้องของพ่อ ซิดก็สามารถกำจัดผู้ก่อการร้ายออกไปได้อีก สองสาม คน เชอรี่พบหนังสือที่เธอกำลังมองหาและอธิบายว่า artifact นัยน์ตาแห่งความละโมบเป็นสิ่งที่ปิดกั้นเวทมนต์ artifact จะดูดซับและจัดเก็บเวทมนต์จากผู้ใช้คนใดก็ได้ แต่สามารถตั้งโปรแกรมให้ละเว้นความถี่เวทมนต์บางอย่างได้ เชอรี่เดาว่ามันสามารถดูดซับร่องรอยเวทมนต์ที่เล็กเกินกว่าจะตรวจจับได้ หรือเวทมนต์ที่ทรงพลังเกินความสามารถของมัน แต่ไม่มีมนุษย์คนใดที่สามารถจะทำได้ เมื่อ artifact ดูดซับสิ่งที่สามารถดูดซับได้ มันจะปล่อยพลังงานที่เก็บไว้ทั้งหมดออกมาในคราวเดียว เนื่องจากนักเรียนทุกคนอยู่ในหอประชุม เชอรี่เดาว่า artifact นั้นต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งใกล้ๆ และถ้ามันปล่อยพลังงานทั้งหมดออกมา มันก็จะระเบิดฆ่าทุกคนในหอประชุม ด้วยเหตุนี้ พ่อของเธอจึงไม่ได้เผยแพร่สิ่งที่ค้นพบ เขามอบ artifact ดังกล่าวให้รัฐบาลเก็บรักษาไว้ artifact ที่เชอรี่กำลังค้นคว้านั้นใช้เพื่อควบคุมนัยน์ตาแห่งความละโมบ มันกักเก็บพลังงานไว้ในระยะยาว เชอรี่วางแผนที่จะใช้ชั้นใต้ดินเพื่อไปถึงหอประชุม เมื่อเธอเข้าใกล้นัยน์ตาแห่งความละโมบ เธอจะเปิดใช้งาน artifact นี้เพื่อหยุดนัยน์ตาแห่งความละโมบไม่ให้มันระเบิด แต่ว่าเธอทิ้งเครื่องมือทั้งหมดที่จำเป็นในการปรับแต่ง artifact ไว้ในห้องของเธอ ซิดจะเป็นคนไปเอามาให้เธอเอง เร็กรายงานต่ออัศวินลัทธิว่าคนของเขาบางคนถูกกำจัดโดยมืออาชีพ และเดาว่า Shadow Garden อยู่ที่นี่ เนื่องจากเร็กยังไม่ได้รับ artifact อัศวินลัทธิจึงขู่ให้เขาไปหามัน ไม่เช่นนั้นจะฆ่าทิ้ง เมื่อความทะเยอทะยานของอัศวินลัทธิเป็นจริง เขาจะกลับมาอยู่ในภาคีอัศวินโต๊ะกลมอีกครั้ง เร็กกำลังเดินไปพร้อมกับชายสี่คน แต่ทันใดนั้นเขาก็สูญเสียลูกน้องไป ซิดโจมตีก่อนที่เล็กจะโต้ตอบได้ เมื่อคิดว่าซิดนั้นเร็วเพราะ artifact เร็กก็สร้างตะข่ายล้อมรอบตัวเอง ไม่ว่าซิดจะเร็วแค่ไหน ทันทีที่ติดตะข่ายเร็กจะรู้ แต่สิ่งที่เร็กไม่รู้ก็คือซิดอยู่ในตะข่ายแล้ว ซิดโจมตีเร็กและในที่สุดก็ผลักเข้าไปในห้องเรียน โดยแต่ละที่นั่งมีผู้ก่อการร้ายที่เสียชีวิตไป ขณะที่ซิดโจมตีเร็กอีกครั้ง เขาสังเกตว่าเร็กนั้นยอดเยี่ยมมาก ในขณะเดียวกันนิวก็พบศพของเกรนและมาโก้ครู่ต่อมาซิดก็มาถึงและเริ่มมองหาเครื่องมือของเชอรี่ นิวอธิบายว่ามาโก้เป็นคู่หมั้นของเธอ จากนั้นเธอก็อธิบายว่า Shadow Garden ได้แทรกซึมเข้ามาในโรงเรียนและกำลังรอคำสั่ง แต่เธอไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ นั่นก็มีความเสี่ยงอยู่ และมีเพียง Seven Shadow เท่านั้นที่สามารถทำได้ ปัจจุบันมีเพียงแกมมาเท่านั้นที่อยู่ในเมืองหลวง แต่ภารกิจประเภทนี้ไม่ใช่จุดแข็งของเธอ แม้แต่ตัวนิวเองยังใช้พลังได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ซิดขอให้เธอช่วยหาสิ่งของบางอย่าง หลังจากได้รับเครื่องมือทั้งหมดแล้ว ซิดอธิบายว่าเขาจะใช้สิ่งของพวกนี้ปรับแต่ง artifact และนัยน์ตาแห่งความละโมบกำลังดูดซับเวทมนต์เพื่อค้นพบ artifact อื่นแล้ว เราก็สามารถทำให้นัยน์ตาแห่งความละโมบเป็นกลางได้ จากนั้นซิดก็นำเครื่องมือไปให้เชอรี่ ซึ่งเริ่มปรับแต่ง artifact อย่างละเอียด นิวจึงตัดสินใจออกไปหลังจากที่เธอทำให้มาโก้มีบาดแผลเล็กน้อยที่คอ แล้วตอนนี้ก็จบลง